โอ้โหนะตอนนี้ก็เรียกว่านะครับก้าวไกลนี่ซัดกันเองซัดกันนัวเลย ออกมาบอกว่านะต้องออกนะต้องออกนะครับ นะมีความเป็นมนุษย์ให้ได้ก่อนนะค่อยมาเป็นสส <laughs> ปูอัดนะต้องร้องเพลงเลยเจ็บนี้รถปูอัดรถปูอัดนะฮะ เออ นะครับสสนะปรากฏว่าสสสองมาตรฐาน นะอีกคนหนึ่งโดนขับไล่ออกให้ไปสมัคร หาพรรคใหม่อีกคนไม่โดนไล่ออก เออนี่ไง แต่ปรากฏว่าอะไรนะไอก็ออกมาบอกโอ้ยต้องไอ้ไอ้นี้ต้องลาออกนะนะวิโรจน์ก็บอกต้องลาออกนะโอ้ก้าวไกลการละคร นะ เออนะครับสรุปแล้วว่าบ้ากามจริงอะ <laughs> บ้ากามจริงๆนะเรา นะเออมีเพลงอะไรเกี่ยวกับบ้ากามไหมฮะ นะแต่ที่แน่ๆครับสสสองคนนี้ไม่เคยออกมายอมรับไม่เคยออกมาขอโทษอะไรทั้งนั้น นะมีแต่ดื้อด้านดื้อระบบมั่นใจในความบริสุทธิ์มั่นใจว่าไม่ไม่ได้ทำอะไรผิดมั่นใจเลย เออ นะดูสินะครับโอ้ย นี่แหละนะครับไอ้พวก ก้าวไกลนะคนรุ่นใหม่ อืม แม่มีเรื่องฉาวโฉ่ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ เออ นะ ทำอะไรก็ไม่รู้จักยอมรับนะโอ้แล้วแล้วบอกว่าอะไรไม่ลาออกหรอกลาออกทำไม จะอยู่อย่างนี้แหละนะ ไม่อยู่สิครับเงินเดือนตั้งเยอะจะลาออกทำไม ลาออกสสทำไมใช่ไหมเงินเดือนต้องเป็นแสน นะ เออลาออกแล้วจะเอาอะไรกิน นะจะเป็นสสมันไม่ใช่ง่ายนะ เออกว่าเขาจะเลือกมาได้เนี่ยนะครับ โอ้ไอคนที่เลือกมานะก็ เออ ไอ จะจะให้มันลาออกเดี๋ยวก็เลือกตั้งซ่อมเดี๋ยวเลือกตั้งซ่อมใหม่เดี๋ยวมันก็ชนะอีก ไอคนเลือกก็เลือกเลือกเอานะครับ ไอพวกด้อมส้มเนี่ยนะ เออ หลับหูหลับตาเลือกกันมานะ เออ ไม่ต้องลาออกหรอกนะอยู่ไปงั้นแหละนะครับอยู่ไปให้เขาว่าอยู่ไปให้เขาด่าไปงั้นแหละ นะเลือกตั้งใหม่เดี๋ยวก็ด้อมส้มจะน่าอีก น่าสมเพชเลือกตั้งกทมเนี่ยนะฮะ เออ นะครับไม่ต้องลาออกหรอกนะเอออีกคนก็ย้ายพรรคไปอยากไปอยู่พรรคไหนก็พรรคไป นะ เออแต่เห็นบอกว่าอะไรนะไม่ได้มีเส้นเหมือนไอ้ปูอัดนะไอ้ปูอัดนี่มันเส้นไอรอนเส้นไอติมใช่ไหม เออนะครับก็เลยได้อยู่ต่อนะ แหมงานนี้ โอ้ยเละเทะนะทัวร์ลงกันเองสสบางคนสสหญิงบางคนก็ถึงขั้นโพสต์รูปดำนะเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีดำนะเหรอ นะไอ้วิโรจน์นี่ไม่เห็นจะเก่งเหมือนปากเลยนะครับแค่มาโพสต์มาเพิร์สไม่เห็นจะออกมาจวกมาออกอะไรไม่เห็นจะออกมาแบบว่าทำหน้าตาเหลือกหรอ อะไรไม่ได้ว่าอย่างนี้เลย ใช่ไหม เออพวกนี้มันการละครทั้งนั้นแหละนะครับเล่นการละครไป นะ เออ แต่แท้จริงเลยมันก็ให้อยู่กันเหมือนเดิมแหละนะครับมันไม่ลาออกหรอกนะ เออก้าวไกลการละครเนี่ย ทำเป็นมาแบบต้องลาออกนะต้องลาออกนะทุย นะ ลาออกแต่ไปยกมือให้เขาอะนะครับเออโหวตมติพรรคอะไรไม่เห็นจะขับออกสักทีนะ เออคนพวกนี้ นะมีแต่บักกำบักกามนะอุ้ย <laughs> จะจะบักกามเนี่ยพูดได้เต็มปากแล้วนะเพราะว่าเขายอมรับเพราะว่าไอ้นี่แล้วนะเออพรรคเขาไอ้นี่ ตัดสินแล้วนะเออนะครับเออพรรคพรรคเก้ากามมา <laughs> พรรคเก้ากามมา เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวเฮ้ย เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ